คุณสำคัญสำหรับเขาแค่ไหนในตอนนี้ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The World พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Justice พลังงานของคนราศีตุล สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำราศีตุลนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่มีระเบียบมีแบบแผนมีแนวทางเป็นของตัวเอง ก่อนจะคิดก่อนจะทำอะไรก็คือเป็นคนที่รอบคอบนะคะ ละเอียดรอบด้านมากๆ จะต้องมีเหตุผลในการตัดสินใจนะคะ จะต้องมีเหตุผลรองรับในหนทางที่คุณเลือกนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่เจ้าระเบียบ คุณก็เจ้าระเบียบกับตัวคุณเอง แต่ว่าคุณก็ไม่ไปจู้จี้จุกจิกกับคนอื่น หรือว่าบงการชีวิตคนอื่นนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างดีกว่า คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขา เขาจะเป็นใครนะคะ เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สองดาบพลังงานของคนธาตุลม สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนอ่อนโยนอ่อนไหวเซนซิทีฟนะคะ มีความจริงใจ มีความน่ารัก มีความขี้อ้อน พลังงานดูเป็นเด็กกว่าคุณนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความคิดเป็นบุคลิกของเขาที่เป็นเด็กกว่าคุณ มีความขี้อ้อนนะคะ มีความกลัว มีความไม่กล้า เก็บกด เก็บซ่อน ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก อยากรู้อะไรก็คือนิ่งๆเงียบๆนะคะ ค่อยๆมอง ค่อยๆส่องเอาเอง พลังงานของเขาคนนี้ดูเหมือนไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มีความกลัว มีความไม่กล้า มีความเกรงใจ น้อยใจนะคะ พลังงานค่อนข้างจะเซนซิทีฟนิดนึงในความรู้สึกของเขาเนาะ สามารถน้อยใจง่ายๆนะคะ อ่อนไหวง่ายๆ อารมณ์ค่อนข้างสวิงไปมา ปิดกั้นนะคะ ปิดกั้นเก็บกดความรู้สึกของตัวเองไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ บางคู่อาจจะเป็นรักต่างวัย ตัวคุณอาจจะมีอายุเยอะกว่า หรือว่ามีบุคลิกมีความคิดเป็นผู้ใหญ่กว่า เป็นผู้นำมากกว่านะคะ แต่ว่าบางคู่อาจมีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจกัน มีการนิ่งเงียบต่อกันนะคะ ไม่ได้พูด ไม่ได้คุย พลังงานของเขานะคะ สองดาบเป็นการปิดกั้นนะคะ ตอนนี้ยังเงียบๆ ยังนิ่งๆ ยังนิ่งเฉยต่อกันอยู่ แต่ก็ยังคงรัก ยังคงคิดถึง สายใยรัก สายใยผูกพัน ความรู้สึกดีๆ ความนึกถึง ความคิดถึง เรื่องราวต่างๆ ที่เคยมีร่วมกัน ยังคงเป็นความรักที่ยังคงผูกโยงเชื่อมโยงกันไว้ แม้ว่าตัวเขาจะนิ่งๆเงียบๆในตอนนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยนะคะ เด็กถือดาบเขายังตามมองตามส่องคุณอยู่ ยังอยากรู้เรื่องราวของคุณอยู่ คุณก็ยังคงเป็นคนที่เขารักมาทั้งเด็กถือถ้วยควีนถือถ้วยเราก็3ถ้วย ความรู้สึกดีๆนะคะ ความรู้สึกรัก ความจริงใจ ความหวังดี ความปรารถนาดียังคงมีอยู่ในหัวใจ พลังงานของคุณ6ถ้วยก็ยังเป็นการ return นะคะ return กลับมาหา มาง้อ มาคืนดีนะคะ รอคอยที่จะพูดคุย รอคอยที่จะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักต่างวัย หรือว่ารักที่มีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจกัน แต่ว่าหัวใจของคุณและเขายังคงผูกโยงกันไว้ ยังคงมีกันและกันอยู่นะคะ เรามาดูกันว่าคุณสำคัญสำหรับเขาแค่ไหนนะคะ คุณสำคัญสำหรับเขาแค่ไหน ขอไพ่บอกที The Chariot หากเปรียบความรักความสัมพันธ์นี้เป็นการเดินทาง เขาก็ให้คุณเป็นผู้นำทางเลยนั่นเองนะคะ Judgment นะคะ ผ่านหลายเรื่องราวมาด้วยกันรู้ใจตัวเองแล้วว่าใครที่อยู่ในใจของเขาแล้วใครที่สำคัญสำหรับเขามากๆนะคะ สี่เหรียญนะคะ เก็บตัวเก็บใจนะคะ ไว้ให้คุณคนเดียวหรือว่าเจ้าของหัวใจของเขานั้นก็คือคุณนั่นเองนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจัง ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คือมีความจริงจังไม่ได้ล้อเล่น ไม่ได้หลอแหละหรือว่าไม่มีความมั่นใจเลยนะคะ เอาจริง คบจริง รักจริงนะคะ เป็นคู่ที่แท้จริงนั่นเอง The Sun นะคะ ความสุข ความสมหวัง ความสดใส เป้าหมายในชีวิต คนที่เขาอยากใช้ชีวิตด้วย คนที่เขาอยากมีความรัก อยากสร้างครอบครัวไปด้วยกันนั่นเองนะคะ คุณสำคัญสำหรับเขาแค่ไหน พลังงานที่ขึ้นมาก็คือคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา เป็น The Sun เป็นเข็มทิศนำทางในชีวิตของเขานะคะ The Chariot เนาะ หากเป็นการเดินทาง เขาก็ให้คุณเป็นคนขับรถนำทางเข้าไป แล้วก็เขาก็จะอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณไปไหนก็คือไปด้วยกันนะคะ ไกลๆแค่ไหนก็ไปด้วยกัน ไม่ปล่อยมือจากกันนั่นเองนะคะ เป็นทั้งเจ้าของหัวใจ เป็นทั้งความรัก ความผูกพัน ความสุข ทั้งเป้าหมายในชีวิตของเขา คุณมีความสำคัญสำหรับเขามากๆนะคะ เขาให้คุณเป็นคนนำทางชีวิตของเขา สำคัญขนาดไหนก็คือชีวิตที่เหลือนี้ เขามอบไว้ให้คุณ เขาฝากไว้กับคุณเลยนั่นเองนะคะ